เด็กอายุ 5 ปีนะคะ คุณยายอะค่ะพามาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล เพราะว่าสงสัย ว่าเด็กอาจจะถูกทำอนาจารนะคะ เพราะว่าเด็กมีพฤติกรรมแปลกๆ ยายนอนอยู่อะค่ะ ก็มานอนคร่อมที่ตัวยาย มาดูดปากยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลียหน้ายาย
ถ้าอัยการเราสั่งฟ้องมึนๆไปโดยที่ใช้พยานหลักฐานที่ไม่พอ แล้วศาลเกิดพิพากษายกฟ้อง อันนี้ฟ้องใหม่ไม่ได้นะครับ ถึงวันหลังจะมีคลิปวิดีโอหรือมีพยานอะไรที่มันชัดเจน 100% ขึ้นมา เมื่อเขายกฟ้องไปแล้ว ฟ้องใหม่ไม่ได้ครับ
สวัสดีค่ะ OSCC Consulting เว็บไซต์และ Facebook พบกันอีกแล้วนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายวุฒิชัยพุ่มสงวนนะครับ อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด ศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชนและสถาบันครอบครัวสำนักงานอัยการสูงสุดครับ
สวัสดีค่ะ พันตำรวจโทหญิงวาริณี ขันธสิทธิ์ นักสังคมสงเคราะห์ สบ3 กลุ่มงานสังคมสงเคราะห์ โรงพยาบาลตำรวจค่ะ เด็กอายุ 5 ปีนะคะ ผู้ปกครองซึ่งเป็นคุณยายอะค่ะ พามาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล เพราะว่าสงสัย ว่าเด็กอาจจะถูกทำอนาจารนะคะ เพราะว่าเด็กมีพฤติกรรมแปลกๆเกี่ยวกับเพศนะคะ เคสนี้เนี่ยประวัติของเด็กก็คือพ่อแม่เด็กเนี่ยแยกทางกันตั้งแต่เด็กคลอดเลย หลังคลอดเนี่ยแม่ทำงานก็คุณยายก็รับเด็กมาดูแลเองนะคะ จนกระทั่งเด็กอายุสัก1ปีได้ หลังจากนั้นนะคะแม่ก็ขอรับเด็กไปดูแลเอง แม่เปลี่ยนย้ายงานโดยไม่ได้บอกกับยายด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้คือยายพยายามโทรติดต่อกลับไปก็ไม่มีการตอบกลับ ยายต้องใช้วิธีการให้ญาติคนอื่นๆนะคะ ติดต่อกับคุณแม่จนได้ข้อมูลมาว่าแม่เนี่ยมีครอบครัวใหม่แล้ว ก็คือผู้ต้องสงสัยนะคะ จนเด็กอายุได้สักประมาณ4ปีได้ค่ะอาจารย์ ปรากฏว่า อยู่ๆคุณแม่ก็เอาเด็กมาให้กับคุณยาย บอกว่าเขาไม่สามารถดูแลเด็กได้ตอนนี้เนาะ อยากให้ยายช่วยดูแลเด็กให้ ทีนี้ยายก็สอบถามว่าเด็กเรียนที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีเอกสารการเรียนไหม คุณแม่ก็ไม่บอกเดี๋ยวจะเอามาให้ แต่ก็ไม่ได้เอามาให้เลยนะคะ ทีนี้ยายก็มาสังเกตว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยมาอยู่กับยายเนี่ยมันมีพฤติกรรมแปลกๆ บางทีเด็กจะชอบมาเด็กยายนอนอยู่อะค่ะ ก็มานอนคร่อมที่ตัวยาย มาดูดปากยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลียหน้ายาย ซึ่งทำค่อนข้างบ่อย ตอนนั้นเนี่ยยายก็สงสัยเนาะ ก็พยายามจะถามเด็ก แรกๆเด็กก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ อยู่ๆบางทีก็เขาก็พูดว่า ลุงเอทำ ลุงเอในที่นี้คือเป็นพ่อเลี้ยง เป็นนามสมมุตินะคะ แต่ไม่บอกรายละเอียดว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ทีนี้พอยายเนี่ย ก็พยายามที่จะ ติดต่อไปที่แม่ คุณแม่ปฏิเสธ ว่าไม่ได้มีการทำอะไรแบบนี้นะคะ ตอนอยู่กับเขาเนี่ยก็ไม่เคยมีท่าทีหรือลักษณะแบบนี้ พอสามีของคุณแม่ก็คือพ่อเลี้ยงเด็กอะค่ะ ก็ปฏิเสธเหมือนกัน แล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่พูดว่า เดี๋ยวจะฟ้องหมิ่นประมาท มันก็เลยทำให้ยายเนี่ยก็รู้สึกกังวลใจ จริงๆแล้วยายไม่ได้พาเด็กมาตรวจเลยทันทีนะคะ เหมือนกับยายจะรอให้มั่นใจ พอเด็กพูดมาตรงนี้ค่ะ ยายก็เลยคิดว่าเอ้ยลองเอาเด็กมาตรวจดูก่อนว่ามันจะพบอะไรหรืออะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่เราได้มีโอกาสเจอกับเด็กเคสนี้
ค่ะขออนุญาตดูในมุมของเด็กก่อนนะคะ ก็คือการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าไปค่อมขาของแม่ แล้วก็ทำท่าเหมือนกระตุ้นตัวเอง
อืม
masturbation อะคล้ายๆ masturbation เลยเนี่ยถามว่าผิดปกติไหมในวัยนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติได้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งบางคราวเวลาที่เด็กไปบังเอิญโดนบริเวณนั้นแล้วก็มันจะเกิดความรู้สึกเหมือนผ่อนคลาย บางทีเด็กที่กังวลใจอะไรมาบางทีเด็กก็จะทำพฤติกรรมนี้มากขึ้น สิ่งที่เราจะบอกกับพ่อแม่นะคะ ถ้ามีพฤติกรรมนี้ก็คือพฤติกรรมนี้ปกติค่ะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องสอนบางอย่าง อย่างเช่นหนูทำได้ในตอนไหน อย่างเช่น อยู่กับแม่อยู่ในห้องนอนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กค่อนข้างทำเยอะทำในเวลาอื่นเนี่ยเราก็จะบอกกับพ่อแม่ว่า ชวนเด็กไปเล่นค่ะ ยังไงก็มีความสนุกกว่าอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอย่ากังวลใจมาก แต่ที่หมอกังวลใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องค่อมตรงนั้นนะคะ หมอกังวลใจเรื่องเลียหน้าดูดปาก
อืม
เพราะตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้ไม่ได้สามารถอธิบายได้ในภาวะปกติ เพราะนั้นก็ต้องดูว่าการที่มีเด็กเลียหน้าดูดปากเนี่ย เด็กทำเพราะอะไร หมายถึงว่าเด็กเห็นอะไรหรือเคย มีประสบการณ์อะไรหรอถึงทำ ซึ่งตรงนี้หมอคิดว่าเราเก็บไว้เป็นข้อมูลได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ ที่เราเจอแล้วเราก็พบว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง เราเก็บข้อมูลไปเรื่อย ๆ ได้ค่ะ ในระหว่างการเก็บข้อมูลสิ่งที่เราจะทำก็คือ เด็กปลอดภัยหรือเปล่า
อืม
นะมันอยู่ในหัวเราเลยค่ะว่าเด็กปลอดภัยหรือเปล่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าเด็กไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นแล้ว เรามีเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเก็บข้อมูลไปได้ค่ะ
อืมครับอันนี้ก็คืออย่างที่คุณหมอพูดเลยครับคือเราต้องมองเวลากระบวนการเนี่ยเรามองเป็น2ท่อเนาะเปรียบเป็นท่อคือถ้าท่อแรกคือเรื่องท่อกระบวนการยุติธรรมทางอาญาการดำเนินคดีกับท่อที่2ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็ก คือไม่ว่าจะมีการดำเนินคดีอาญาหรือไม่ก็ตามเรื่องการคุ้มครองเด็กต้องเป็นอันดับหนึ่ง นะครับถ้าอ้างกฎหมายนิดนึงเนาะก็คือพรบคุ้มครองเด็กมาตรา 22 บอกว่าการกระทำใดก็ตามเนี่ยต้องยึดผลประโยชน์สูงสุดของเด็ก ดังนั้นการที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วบางทีเป็นความเชื่อของผู้ปกครองซึ่งเราเจอหลายๆคดีเนี่ยนะเป็นความเชื่อของผู้ปกครองว่านี่ลูกฉันต้องเป็นอย่างนี้แต่พอมาจริงๆมันไปไม่ถึงประเด็นคือ แค่ไหนถึงจะเป็นคดีอาญาแค่ไหนถึงจะมีพยานหลักฐานที่จะพอดำเนินคดีอาญาได้แน่นอนก็เหมือนที่คุณหมอเคยพูดว่า ก็ฟังเด็กไว้ก่อน ไม่ได้บอกว่าเด็กโกหกหรือเด็กพูดความจริงแต่เราต้องเก็บข้อมูลให้มากที่สุด
อืม
เมื่อได้ปรากฏข้อเท็จจริงที่มันปรากฏชัดเจนมากขึ้นเช่น การตรวจเนื้อตัวร่างกาย พบร่องรอยการล่วงละเมิด พบร่องรอยการทำร้ายอย่างนี้มันเจือสมไปในทางที่มีคดี สมมุติว่ามีการไปแจ้งความ การแจ้งความเนี่ยจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทเหมือนที่เขามาขู่คุณยายได้ไหม
อืม
ถ้าคุณยายเชื่อโดยสุจริต และข้อมูลที่ไปแจ้งก็เป็นความจริงเท่าที่คุณยายทราบ เช่น เด็กพูดอย่างนี้
พูดค่ะ
เด็กทำแบบนี้ และก็พบอาการแบบนี้ แต่คุณยายไม่ได้แต่งเติมข้อเท็จจริงอะไร อย่างนี้ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทครับ เพราะเป็นการแจ้งความไปโดยความเป็นจริงเท่าที่ตัวเองรู้มา
อืม
ยกตัวอย่างดูไกลตัวนิดนึง สมมุติว่าเราเห็นเนี่ยในกอเนี่ยวิ่งถือมีดเปื้อนเลือดออกมาจากบ้านหลังที่มีคนตาย เราก็ไปคุยเลยบอกว่าเนี่ยในกอเนี่ยเราเห็นในกอฆ่าคนตาย อย่างนี้เป็นข้อเท็จจริงที่การสรุปที่ไม่ถูกต้อง
อืม
เพราะคุณแค่เห็นเขาถือมีดเปื้อนเลือดวิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้น ถ้าเกิดคุณบอกว่าเห็นเขาถือมีดเปื้อนเลือดวิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้น อย่างนี้คุณไม่ผิดฐานแจ้งความเท็จครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปสรุปว่าเนี่ยฉันเห็นเขาฆ่าคนตาย อย่างนี้เท็จครับ เพราะคุณไปเติมข้อเท็จจริงอะไรที่มันเกินจริง ดังนั้นอย่างที่คุณยายยกเคสคุณยายขึ้นมาว่าคุณยายไปเล่าตามความจริง สมมุติว่าเขายืนยันไปแจ้งตำรวจ อย่างนี้ไม่เป็นความผิดครับ เพราะเขาเล่าไปตามความเป็นจริง
อืม
ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท และก็ไม่เป็นความผิดฐานให้ข้อมูลเท็จกับเจ้าพนักงานด้วยนะครับ ประเด็นคือว่าถ้าสมมุติเราแจ้งความไปเสร็จตำรวจเขาตัดเลขคดี ซึ่งต้องเป็นบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีนะครับบางคนไปแจ้งความแล้วลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น
อืม
บันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีมันจะมีเลขคดีด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะทำการรวบรวมพยานหลักฐานครับ ส่งตัวเด็กไปตรวจร่างกาย ไปตรวจจิต ไปตรวจบ้านที่เกิดเหตุนะไปตรวจสถานที่นะเอาคำถ้อยคำรายละเอียดของตัวเด็กที่ให้ปากคำกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเอามาถอดเป็นรายละเอียดดูซิว่าอาคารสถานที่การกระทำต่างๆ ส่งเด็กไปตรวจร่างกายมีบาดแผลการล่วงละเมิดมีการโดนทำร้ายอะไรไหมนะวันที่ไปสอดคล้องกันจริงไหมเป็นช่วงปิดเทอมเปิดเทอมคือถ้าคนพูดความจริงเนี่ยโดยสภาพส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ขัดกับข้อเท็จจริงอื่น
อ
แต่ถ้าสืมมติเรารวบรวมพยานหลักฐานเสร็จพยานแวดล้อมมันบ่งชี้มาเลยว่าอันนี้ไม่มีคดีอาญา
ม
ขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปไงก็คือพนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนสั่งไม่ฟ้อง ส่งมาที่พนักงานอัยการ
อืม อืม
พนักงานอัยการก็จะสั่งถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้ไม่มีหลักฐานพอฟ้อง สังเกตนะครับอัยการเขาใช้คำว่าไม่มีหลักฐานพอฟ้องแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้กระทำความผิด
อืม
แสดงว่าวันหลังถ้ามีพยานหลักฐานอะไรเกิดขึ้นใหม่เช่น
อืม อืม
สมมุติวันดีคืนดีมีคลิปวิดีโอในขณะที่ล่วงละเมิดเด็กคนนี้หลุดออกมาอัยการสามารถหยิบพยานหลักฐานชิ้นนี้มาสั่งฟ้องใหม่ได้ แต่ตรงกันข้ามครับ
อืม
ถ้าอัยการเราสั่งฟ้องมึนๆไปโดยที่ใช้พยานหลักฐานที่ไม่พอแล้วศาลเกิดพิพากษายกฟ้องอันนี้ฟ้องใหม่ไม่ได้นะครับ ถึงวันหลัง
อืม
จะมีคลิปวิดีโอหรือมีพยานอะไรที่มันชัดเจน
อืม
100% ขึ้นมาแต่ในเมื่อ คดีแรกยกฟ้องครั้งการกระทำความผิดแค่ครั้งเดียวพิจารณาได้แค่ครั้งเดียวเมื่อเขายกฟ้องไปแล้วฟ้องใหม่ไม่ได้ครับดังนั้นการที่พนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย
อืม อืม
มันเกิดจากการที่มันมีหลักฐานยังไม่เพียงพอแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่กระทำความผิดครับอันนี้เบื้องต้นข้อสังเกตประมาณนี้ครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็การที่มีหลักฐานไม่พอฟ้องไม่ได้แปลว่า หลักฐานไม่มากพอที่จะคุ้มครองเด็กนะคะคนละกรณีกัน ว่าแต่ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงต่อคะ
ค่ะก็ ในอย่างที่บอกอะค่ะในเรื่องของหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนถึงแม้ว่าเด็กมีการพูดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยค่ะจะก็เลยทางคุณยายเองอะก็ยังยืนยันว่ายังไม่อยากจะฟ้องตอนนี้แล้วก็เราเคสนี้เราก็รายงานพนักงานคุ้มครองเด็กด้วยเหมือนกันก็เลยมองประชุมทีมกันว่าเราจะไม่ได้เร่งรัดเพราะว่าเรามองว่าเรื่องของความปลอดภัยเด็กปลอดภัยแล้วก็จะมีการติดตามคุณยายและเด็กอะค่ะในเรื่องของอาจจะมาพบจิตแพทย์เด็กแต่มันมีประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ท่านอัยการพูดว่า
อืม
เรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ ตรงเนี้ยเขาไม่อยู่กับยายแล้วข้อกังวลของยายคือ ถ้าเขามาเอาลูกไป ยายจะมีข้อกฎหมายตัวไหนที่จะ ให้เป็นข้อมูลกับคุณยายได้บ้างว่าเฮ้ยเด็กมันเพราะตรงนี้มันยังไม่ชัดเจนเนาะเด็กจะกลับถ้าเกิดเขาเอาว่าเขาเป็นแม่เนาะมารับเด็กไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเด็กไปอยู่ในความเสี่ยงอย่างที่ยายกังวลหรือเปล่าตรงนี้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
ครับผม
นะคะก่อนที่จะตอบในกรณีกฎหมายเนี่ยหมออยากจะดึงมาในกรณีครอบครัวก่อน
เชิญครับ ได้ครับ
อืม
<laughs> คือจะพบว่ายายกับแม่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีค่ะ
อืม
ยายกับแม่แบบไหนล่ะคะที่ไม่สามารถติดต่อกันได้โดยที่กว่าจะติดต่อ
อืม
ยายจะติดต่อแม่ได้ต้องผ่านญาติอีกคนนึงตรงนี้เป็นประเด็นที่ทำให้เรากังวลใจนิดหน่อยว่าเขามีประเด็นอะไรกันอยู่ซึ่งต้องหนักหนาพอสมควรนะคะที่การที่แม่ลูกคู่หนึ่งจะไม่สามารถพูดคุยกันได้
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปถึงประเด็นทางกฎหมายเนี่ยใจหมออยากคุยกับแม่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเข้าใจว่าแม่ซึ่งพาลูกมากลับมาอยู่กับยายเนี่ยเป็นเหตุผลอะไร ถ้ามันเกิดจริงกับลูกแล้วแม่ก็พยายามทำบางอย่างแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแม่อาจจะยินยอมที่เราจะให้เรากำหนด
อืม
ให้เป็นการดูแลของยายโดยที่แม่ยินยอมไปคือใช้กฎหมายคุ้มครองเด็กเข้ามาช่วยได้ไหมคือลักษณะที่ไม่จำเป็นจะต้องทำให้เธอยอมรับผิดก่อนถึงเราจะช่วยเหลือได้
อืม อืม
แต่ว่าการทำให้ ความรู้สึกอยากปกป้องลูกมาก่อนอันอื่นคือเรามีวิธีการหาอย่างเช่นว่า ลูกมาบอกเราอย่างนี้เป็นไปได้ไหมที่คุณแม่อาจจะไม่ได้ร่วมมือหรอกนะแต่ว่าคุณแม่อาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น เราอะอยากชวนให้คุณแม่ลองคิดว่าถ้ามันเป็นไปนั้นจริงๆ ถึงแม้คุณแม่จะไม่เชื่อแต่ถ้ามันเป็นจริงๆคุณแม่จะว่ายังไง แล้วก็อาจจะถามคุณแม่ว่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณยายขอดูแลหลานแล้วคุณยายทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่าคุณแม่คิดว่าคุณยายทำได้ไหม อะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะแทนที่จะดึงเรื่องของคนต้องทำผิดก่อนเราถึงจะคุ้มครองเด็กได้เปลี่ยนเป็นว่าเราจะทำกันยังไงร่วมมือกันยังไงให้เด็กคนหนึ่งได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยเพราะว่า
อืม
แม่รักเขาแล้วก็ยายก็รักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนี้ในมุมซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยครับผมเห็น
ของครอบครัวใช่ค่ะ
option แรกเลยว่าเราไม่ควรใช้มาตรการทางกฎหมายคือการที่เด็กอยู่กับครอบครัวแม้ว่าจะเป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับครอบครัวทุกครอบครัวมันไม่มีวันที่มันจะ 100% หรอกแต่ประเด็นคือว่า ถ้าเกิดในกรณีที่มันเกินกว่านั้นแล้วจะใช้วิธีการบังคับตามกฎหมายแล้วมาวินิจฉัยประเด็นแรกก่อนว่าใครเป็นผู้มีอำนาจในการปกครองเด็ก คือตามกฎหมายเนี่ยถ้ามีลูกโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน อำนาจปกครองบุตรอยู่ที่มารดาเพียงฝ่ายเดียว แต่ถ้าเกิดมีการจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยอำนาจปกครองอยู่ทั้งบิดามารดาแต่ตามข้อเท็จจริงที่ถามเนี่ยเมื่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอำนาจปกครองบุตรอยู่ที่คุณแม่เพียงฝ่ายเดียวดังนั้นถามว่าคุณยายกับแม่ในที่นี้ใครมีอำนาจในการปกครองบุตรที่ดีกว่ากันก็ต้องบอกว่าคุณแม่ แต่ประเด็นคือการที่คุณแม่จะเอาตัวเด็กไปเนี่ยอันนี้ต้องมาดูในกฎหมายคุ้มครองเด็กด้วยว่าคุณแม่เนี่ยมีการเลี้ยงดูที่เหมาะสมไหมนะครับตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา 25 เนี่ยกำหนดหน้าที่ของผู้ปกครองเลยว่าต้องดูแลเลี้ยงดูทางด้านร่างกายจิตใจการศึกษาพัฒนาการให้เหมาะสมตามปกติโภชนาการตามปกติด้วยดังนั้นเนี่ยตามข้อเท็จจริงก็รู้สึกว่ามีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงดูทางด้านสภาพร่างกายและจิตใจของเด็กเนาะอาจจะเป็นประเด็นที่จะต้องมาเป็นประเด็นที่ เหมือนกับเป็นจุดอ่อนของคุณแม่นิดนึงเนาะในการที่จะไปบอกว่าคุณแม่อาจจะยังไม่เหมาะสมหรือว่ายังอาจจะเป็นผู้ปกครองที่ยังไม่สมบูรณ์นักนะครับอันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่คุณยายเนี่ยเอามาใช้ในการพูดคุยกับคุณแม่ได้คราวนี้ถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดตัวคุณแม่จะมาเอาตัวเด็กคนนี้ให้ได้ ยายก็ไม่ยอมใช้วิธีการคุณหมอคุยเท่าไหร่ก็ไม่จบแล้วคราวนี้เราจะใช้วิธีการทางกฎหมายบ้างอันนี้เราต้องพึ่งเจ้าพนักงานคุ้มครองเด็กแล้วครับเจ้าพนักงานคุ้มครองเด็กเนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายก็คือมาตรา 30 มีอำนาจอะไรบ้างครับมีอำนาจตั้งแต่ว่าถ้าเกิดพบมีการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสมนะครับไม่ว่าคำว่าไม่เหมาะสมเนี่ยพูดหยาบๆก็คือว่าไม่ดูแลร่างกายไม่ดูแลจิตใจไม่ดูแลเรื่องการศึกษานะไม่ดูแลเรื่องพัฒนาการต่างๆซึ่งตามข้อเท็จจริงเท่าที่เล่ามาเนี่ยมีประเด็นนี้อยู่ดังนั้นเจ้าพนักงานคุ้มครองเด็กเนี่ยสามารถแยกเด็กได้ นะครับแยกเด็กออกมาได้โดยที่เจ้าพนักงานคุ้มครองเด็กไม่เป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์นะครับสามารถแยกออกมาได้และมาทำการเลี้ยงดูประเมินนะครับก็แน่นอนเป็นขั้นตอนของคุณหมอคือว่าถ้าไงที่ดีที่สุดคือก็ต้องส่งกลับครอบครัวเดิมแต่ในกรณีที่เกิดคุณแม่ประพฤติตนไม่ดีจริงๆนะครับเจ้าพนักงานคุ้มครองเด็กก็มีอำนาจในการแยกตัวได้และถ้าเกิดตัวคุณแม่จะมาเอาคืนเนี่ย สามารถขออำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพมหานครเนี่ยขออำนาจปลัดกระทรวงพม.สามารถแยกไว้ได้อย่างน้อย30วัน นะครับในระหว่าง30วันเนี่ยส่งวิธีการบำบัดรักษาการดูแลการบำบัดรักษาดูแลเนี่ยหมายถึงทั้งตัวเด็กและตัวคุณแม่ด้วยนะครับและอันนี้เนี่ยเชื่อมโยงกับนิดนึงก็คือเป็นกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวเพราะว่าลักษณะมันมีเท่าที่เล่าเนี่ยมีลักษณะมีส่งผลกระทบต่อจิตใจด้วยแต่คำว่าจิตใจเนี่ย
อืม
ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยไม่ได้หมายถึงความเศร้าโศกเสียใจ แต่หมายถึงมีความมีผลกระทบกระเทือนทางจิตใจ จนถึงขั้นแบบเช่น นอนไม่หลับต้องกินยาแก้เครียดเป็นโรควิตกกังวล อันนี้เนี่ยสามารถให้อัยการเนี่ยยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพ ในที่นี้ก็รวมถึงการแยกเด็กหรือห้ามคุณแม่เนี่ยทารุณกรรมเด็ก หรือแม้กระทั่งห้ามเข้าใกล้เด็ก แต่แน่นอนครับสิ่งนั้นเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราควรกระทำเพราะการไปแยกแม่กับลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยอัยการก็สามารถที่จะเข้ามาแทรกแซงตรงนี้ได้นอกจากตัวเจ้าพนักงานคุ้มครองเด็ก โดยอาศัยอำนาจศาลเยาวชนครับ
ค่ะ ก็คือจริงๆตรงนี้ถามว่าตัวเองรู้สึกว่ากังวลใจแค่ไหนหรือว่ายากแค่ไหนไม่เชิงนะคะ เพราะว่าเด็ก 5 ขวบเนี่ยพูดคุยได้แล้ว ในลักษณะของการอาจจะใช้นักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์เด็กก็ตามหรือแม้แต่กุมารแพทย์ที่มีความสามารถนะคะ ก็จะสามารถพูดคุยกับเด็กและเรื่องราวมันก็จะปรากฏชัดขึ้นในที่สุดนะคะ โดยที่เราจะสามารถบอกได้ค่ะว่านี้เป็นสิ่งที่เด็กประสบ หรือเด็กได้ยินคำบอกเล่ามา เพราะเด็ก 5 ขวบเนี่ยจริงๆจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากสำหรับคนที่ไม่เคยคุยกับเด็กยังมีความรู้สึกมันจะยากแต่จริงๆสำหรับหมอเด็กแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าลักษณะที่เด็กบอกเนี่ยมันจะค่อนข้างจะ แปดเปื้อนได้ยากเพราะฉะนั้นเราทำงานต่อไปได้ค่ะแล้วก็ข้อมูลก็น่าจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆได้
ค่ะเรายังเข้าไม่ถึงคุณแม่ได้มากนักเพราะว่า จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณยายกับคุณแม่เนี่ยในวัยรุ่นที่เขามีปัญหาจริงๆคุณแม่เป็นคนที่เข้มงวดตาของเด็กเนาะเสียชีวิตไปอะค่ะในช่วงที่แบบคือเขาค่อนข้างจะสนิทกันมากแล้วตัวคุณแม่เองอะค่ะเวลาที่จะห้ามออกไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขายังไม่เปิดกับเราเต็มที่แต่เรารู้สึกว่าสองคนนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตอ่ะมันมีแน่นอนนะคะก็จะรับเอาตรงจุดนี้ค่ะไปทำงานกับคุณแม่เพื่อที่เราเอาตัวเด็กเป็นสำคัญเนาะในเรื่องของความปลอดภัยของเด็กด้วยรวมทั้งความรู้สึกของคุณแม่ถ้าเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นจริงดูท่าทีเขาว่าเขารู้สึกตรงนี้กันยังไงโดยเหมือนกับเราทำงานไปร่วมกับเขาไม่ได้ไป เจาะจงว่านั่นคือสงสัยหรืออะไรตรงนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วเด็กเขาเรียนหนังสือหรือทำอะไรที่ไหน
ก็ตอนนี้เด็กพอมาอยู่กับคุณยายอะค่ะคุณยายก็เอาเด็กเข้ามาสู่ระบบของการเรียนเรียบร้อยจริงๆแล้วคุณยายก็เป็นอดีตข้าราชการบำนาญที่เป็นเกี่ยวกับครูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็
อืม
ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเขาก็เต็มที่ตรงนี้แต่สิ่งสำคัญก็คือพออาจารย์พูดแบบนี้เนี่ย เอ๊ะวิธีการเลี้ยงดูของเขามันจะถูกถ่ายทอดมาสู่ เด็กคนนี้หรือเปล่าในเรื่องของการดูแลตรงนี้ด้วย นะคะ
หมายถึงว่าคุณยายเคยเข้มงวดกับแม่อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
วิธีการ ใช่ค่ะใช่ค่ะเข้มงวดคือในเรื่องของความสัมพันธ์มันมีปัญหาตรงนี้อยู่อะค่ะก็เลยคิดว่าความเข้มงวดตรงจุดเนี้ยเราต้องรู้กับคุณแม่ก่อนว่าเขาเข้มงวดขนาดไหนคุณแม่ไม่ได้เปิดกับเรามาเต็มที่นะรู้แต่ว่า
อืม อืม
ระหว่างก็พูดกันนั่งด้วยกันอะ มันเห็นถึงท่าทีปฏิกิริยาของทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
ในทางสังคมสงเคราะห์เนี่ยเรามี ชุดมาตรฐานในการดูแลเด็กหรือดูแลครอบครัวเป็นแบบมาตรฐานไหมครับว่าถ้าเกิดเจอแบบนี้เราควรเป็นแนวปฏิบัติเหมือน SOP เนาะว่าถ้าเกิดทำแบบนี้เราจะต้องแบบนี้นะเรามีไหมฮะ
ค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกอะค่ะมันก็คือมันอยู่ใน SOP มันอยู่ในเรื่องของเพราะเคสเนี้ยเข้าสู่ของ OSCC อยู่แล้วนะคะมันมีกระบวนการตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าแต่ละเคสน่ะมันก็มีความเป็น individual เนาะก็คือว่ามันต้อง เขาเรียกอะไรคะมันอาจจะต้องทำงานในเชิงลึกกับใครที่เป็น keyword อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ key person สำหรับเด็กรายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆเราเจอพ่อเลี้ยงเราก็รู้สึกนะคะเพราะว่าเขา ก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ายังไงคะเป็นคนที่ เราก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เองอ่ะเขาอยู่กับผู้ชายคนนี้ยังไงเหมือนกับ ถูกครอบงำเหมือนกันในลักษณะเวลาที่เราคุยอันนี้ต้องบอกว่าเราได้มีโอกาสคุยกับเขาได้หนึ่งครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่สามารถเข้าลึกถึงข้อมูลลึกๆตรงนั้นนะคะเพราะเอิญได้คุยพร้อมกันด้วยนะคะพ่อเลี้ยงกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนถามคุณหมอได้ไหมครับว่าเด็ก5 ขวบเนี่ยเวลาที่เราสัมภาษณ์ในเชิงจิตวิทยาเนี่ยเราจะได้ข้อมูลออกมาในใบรับรองแพทย์อย่างเพราะอัยการเนี่ยก็อยากได้มุมที่ว่าเด็กคนนี้มีผลกระทบนู่นนี่นั่นเนี่ยเราจะถอดออกมายังไงบ้างได้บ้างครับคุณหมอเวลาที่เราสัมภาษณ์เด็กเนี่ย
จริงๆมันพอจะได้เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าในแง่ของเวลาเราดูว่าเด็กมีผลกระทบแค่ไหนเนี่ยเราดูจากกิจวัตรของเด็กอะค่ะ กินเป็นยังไง นอนเป็นยังไง เล่นเป็นยังไง แล้วก็เล่นสนุกได้หรือเปล่า ลักษณะของเวลาเล่นเนี่ยเล่นแบบที่เด็กควรจะเล่นหรือว่าเล่นแบบแปลกไปกว่าเดิม มีลักษณะของการทำอะไรซ้ำๆที่ดูเหมือนกับเกี่ยวโยงไปกับเรื่องที่ประสบเหตุมาหรือเปล่า อันนี้พอบอกได้ค่ะ แต่ว่าจะบอกว่างี้ค่ะว่าบางครั้งบางคราวบางเรื่องเด็กไม่ได้แปลเหมือนเรานะคะ สมมุตินะคะ ไม่ใช่เด็กกรณีนี้นะคะ สมมุติว่าเด็กเนี่ยเคยถูก ล่วงเกินทางเพศในลักษณะที่เป็นลักษณะของภายนอก ไม่มีการบาดเจ็บ เล่นด้วยกันแล้วเล่นไปชมไปแล้วก็สนุกไปกับเด็กเนี่ย เด็กก็อาจจะไม่มีผลกระทบได้นะ ทั้งๆที่มันมีบางอย่างที่ไม่ควรทำกับเด็ก เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แปลค่ะ ไม่ได้แปลตรงๆแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็มี2ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือมีผลกระทบกับเด็กกับ ส่วนหนึ่งก็คือคำบอกเล่าของเด็กที่เราสามารถที่จะค่อยๆพูดคุยแล้วก็อาจจะ สามารถเก็บเป็นข้อมูลได้ แต่จะบอกว่าชอบคุณหญิงอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าจริงๆเนี่ยจะบอกเลยว่ากรณีนี้ความสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่พ่อเลี้ยงทำหรือเปล่า ความสำคัญที่สุดอยู่ที่การฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับยาย เพราะว่าบางครั้งถ้าสมมติว่าเด็กคนนี้เกิดถูกทำอะไรบางอย่างจริงๆ แม่เนี่ยพยายามปกป้องลูกจริงๆ โดยการพามาให้ยายแล้วเนี่ย แต่แม่ไม่สามารถยอมรับได้ค่ะ เพราะมันจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ยายจะ confirm ว่าแกไม่ได้ดี เหมือนกับที่ยายเคยทำอย่างนั้นมาโดยตลอดหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เรื่องนี้ยากมากขึ้น สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือจะทำยังไงให้ยายส่งต่อความรักของยายให้มัน แล้วแม่ได้รับความรักนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะโดยยังไง แล้วก็จะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ยายทำคือยายรักหลาน และสิ่งที่แม่ทำก็คือแม่รักลูก พอเรารักสิ่งคนคนเดียวกันเนี่ยบางทีอาจจะช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นคุณหญิงมาถูกทางแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็หลายๆครั้งนะคะที่เราเจอเคสที่อาจจะไปไม่ถึงนะคะในการที่จะเก็บพยานหลักฐานได้เพียงพอจะดำเนินคดี แต่เราก็ยังสามารถทำงานกับครอบครัวได้ ยังสามารถสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กและเด็กก็ยังสามารถเติบโตในที่ที่เราเชื่อว่าเราสามารถสร้างความมั่นคง ในครอบครัวนั้นได้ด้วย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเคสในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะใน OSCC Consulting เว็บไซต์และ Facebook สวัสดีค่ะ